เก้ากรัมครับผมถือว่าเรา ไปหาซื้อดูครับไปลองใช้ดู หมึกกินเฉย ไม้นี้จะโดนตัวไหม ลองขวดดูอีกไม้ครับ โอเคครับลาก็ยังโดนครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย หลุดเฉย สองจุดศูนย์ สี เรียกว่าเหลืองนี่ออกปะล่ะ สวยอยู่นี่ ยังก็เอาอยู่ครับ สำหรับตกชายฝั่งนะครับ สวัสดีครับพี่ๆนะนะสายตกหมึก และสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโมครับ วันนี้มากับบรรยากาศแบบโอ้โห ยังไงเดีย คลื่นโคตรแรง แล้วมีลมอีก ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าโยชาวเลครับเจอคลื่นแบบนี้ครับ มันจะยังจะ จมได้ดีไหมเรียกหมึกได้ไหมหรือหรือว่าจะมีหมึกเข้ามาตรงนี้หรือเปล่าก็ ยังไม่รู้เลยครับโอ้โหวันนี้ คาดเดาไม่ได้เลย คลื่นแรงมากโอเคครับเดี๋ยวไป รอดูผมตกละกันยังไงก็ฝากพี่ๆนะติดตามรับชมด้วยนะครับ คลื่นแรงครับ ชาวเลเบอร์ สองจุดศูนย์ ก็ ยังทำผลงานได้ดีครับนี่อุ้ย ตัวสวยด้วยเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับชาวเลนะ สองจุดศูนย์ สี เรียกว่าเหลืองนีออนแล้วกันนี่ใสสวยเลย สวยปะล่ะ สวยอยู่นี่ ใช้กันให้เห็นจะๆครับ คือแรงๆก็เอาอยู่ครับ สำหรับตกชายฝั่งนะครับ ไปเราไปหา แต้มต่อไป เฮ้ยโดนว่ะ โห โดนโดน แดดก็ร้อนคลื่นก็แรงกล้องก็ตัดโอเคนี่ชาวเลครับ สองจุดศูนย์ ครับ เห็นไหมอุ้ยพ่นนี่ จับจริงครับนี่ คลื่นแรงมากนะทุกคนวันนี้ หวดไปไหมครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้มีหมึกกินอีกแล้วนี่ โยค่ายไหนมาดู ชาวเลครับนี่ เห็นไหมโลโก้ตรงนี้ชาวเล สองจุดศูนย์ ครับ ชนคลื่นโตๆครับนี่ ได้ตัวอีกแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับโยชาวเลโอ้ยพ้น ถือว่าโยชาวเลก็ ทำผลงานได้ดีนะครับวันนี้นี่ผม พอมาถึงหมายนี่โหไม่คาดหวังเลยครับว่าจะโดน จะโดนหมึกนะครับ เพราะว่า คลื่นค่อนข้างแรงครับ คลื่นกระทบชายฝั่งแรงมากครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ตัวแล้วโอ้โหสบายใจเลย แหมยิ้มได้เลย ดูมันซัดที่คลื่นโอ้โห เฮ้ยติดอะไรวะ เอ้าติดหมึกทุกคน โธ่ หมึกมากับคลื่น โอ้ยโอ้ยพ่นนี่ จับจริงนะเนี่ยแม่งหมึกมากับคลื่น ได้เลย โอ้ย ชาวเลเอาเรื่องวะ ตัวที่ผมใช้นี่ก็ ขนาด สองจุดศูนย์ นะครับก็มีน้ำหนักอยู่ที่ เก้า กรัมครับผมถือว่าเราใช้ตกใช้ฝั่งในน้ำหนัก ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยครับ แล้วราคาก็ ย่อมเยาครับถูกๆครับตัวเจ็ดสิบบาท พี่ๆนะนะท่านใดสนใจก็ ไปหาซื้อดูครับไปลองใช้ดู นี่ผมใช้กันให้เห็นแบบจะๆเลย โอ้ อย่างก็คลื่นไม่มีผลเลยครับ หมึกกินเฉย ไม้นี้จะโดนตัวไหม โอ้ แล้วก็ไม้นี้จะได้ลุ้นแล้วไม่เป็นไรครับหาตัวต่อไป เอ้า โดนเฉย มันกินไงวะเนี่ย โดนเฉยครับ โอ้ยดูดิดูมันจับ เห็นไหม จับแบบ อืม จับแบบไม่ต้องกลัวหลุดเลยอะตัวเนี้ย เฮ้ยมันกินแปลก กินแล้วอมครับทุกคน หืม หลุดเฉย แม่งแม่งจับเหินขึ้นเลยทุกคน กล้องเห็นปะวะ ไม่รู้ตัวนี้หรือเปล่าครับ ที่จับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยครับ แม่งจับเหินขึ้นเลย นี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับ นึกว่า วันนี้ที่มาถ่ายคลิปครับนึกว่าจะ ไม่เห็นตัวครับ ไม่เจอตัวครับ แต่กลับเดินเจอตัวอีกครับเนี่ย นี่ผมก็ได้ไป สี่ห้าตัวแล้วมั้งครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับว่าผมเพิ่งออกมาด้วยแล้วผมก็โดนได้สี่ห้าตัวก็โอเคครับ สำหรับโยโยชาวเลก็ ผมถือว่าผ่านนะครับ น้ำหนักขนาดนี้ครับผม ใช้กับ คลื่นขนาดนี้ครับ โอเคเลยครับ อุ้ยโดนทุกคน นี่ สองจุดศูนย์ ครับชาวเลครับ ชนขึ้นโตๆครับนี่ ยังได้ตัว ปั๊บ นี่ ตัวนี้ก็ใสสวยอยู่ครับ โอเคครับ พี่ๆนานาครับก็วันนี้ผมก็ มาเทสแล้วก็มาทดลองด้วยครับอยาก อยากจะเอา โยชาวเลครับผมที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ลองมา ชนคลื่นดูครับ ว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับ ก็ สรุปแล้วก็ ใช้ได้ผลครับนี่เจอคลื่นโตๆครับเห็นปะ คลื่นคลื่นใหญ่อยู่นะแล้วมีลมด้วยก็ น้ำหนักขนาดนี้ครับเก้ากรัมก็ถือว่า ใช้งานได้ดีครับผม ราคาย่อมเยา เห็นไหม ก็ยังไงก็รบกวนพี่ๆนะๆนะครับสำหรับที่คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตกหมึกหาเพื่อนโมด้วยนะครับคลิปคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวกลับบ้านแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน กำลังจะกลับ ลองหัวดูอีกไม้ครับ เอ้า ได้อีกตัวครับ นี่ กำลังจะกลับเลย โอเคครับลาไปกับเจ้าหมึกตัวนี้เลยดีกว่านี่ กำลังจะกลับก็ยังโดนครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย